สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำโปรโมชั่นดีๆนะครับ เป็น สอง ตัวนี้นะครับ ตัวหัวนมผงแล้วก็หางนมผงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเต็มมันเนยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพร่องมันเนยนะครับ ปกตินะครับหนึ่งกิโลนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับต่อถุงนะ ตอนนี้นะครับลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโปรอีก สอง ตัวนะครับ ก็คือจะเป็น หก ถุงสามารถคละกันได้ก็คือ สีฟ้า สาม สีชมพูสามสีชมสีชมพูสามนะครับ ก็จะเป็น หก ถุงนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นยกลังนะครับ มี สิบสอง ถุงราคา สองพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ โปรนี้นะครับ จะขยายเวลาไปถึงสิ้นปีเลยนะครับ อ่านะครับ สองตัวนะครับ ตัวหัวหัวนมผงนะครับ จะเป็น หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งต่อสามนะครับ ก็จะได้ หนึ่งกิโลตัวนี้นะครับ จะได้ทั้งหมด เจ็ด ลิตรนะครับ ส่วนตัวสีชมพูนะครับ เป็นหางนะ อันนี้เป็นพร่องมันเนยนะครับหนึ่งกิโลอยู่จะอยู่ได้ที่ สิบ ลิตรนะครับ ตัวนี้จะได้เยอะกว่านะครับ นะครับ ก็เหมาะสำหรับการทำเบเกอรี่นะครับ ส่วนสีชมพูนะครับ ก็เหมาะกับการทำไอศครีมนะครับ การเก็บรักษานะครับ ก็คือเก็บในที่ภาชนะนะครับ ไม่ให้โดนอากาศเนาะ ไม่ให้มีความชื้นนะครับ อย่าให้เขาโดนน้ำนะครับ สามารถที่จะมาแบ่งย่อยๆนะครับ ใส่เป็นถุงก็ได้นะครับที่ออกมาใช้แต่ละครั้งนะครับ ย้ำโปรอีกหนึ่งรอบนะครับ ปกตินะครับหนึ่งถุงหนึ่งกิโลนะครับ อยู่ที่ราคา สองร้อยสามสิบ บาททั้งหัวและหางนะครับ ตอนนี้นะครับหนึ่งถุงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคือเป็นโปรโมชั่นนะครับสำหรับ ถึงสิ้นปีนี้นะครับ สามารถค้ากันได้คือ หก ถุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สาม สีชมพู สาม นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วน หนึ่งลังนะครับ มี สิบสอง ถุงนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบ บาทครับ ราคานี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ครบครันเบเกอรี่ครับ ขอบคุณมากครับ